สวัสดีค่ะทุกๆท่าน วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ คุณนกขออนุญาตทุกๆท่านนะคะ ขอเกาะติดสถานการณ์ของลุงพลป้าแตนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าไม่เกาะติดไม่ได้นะคะ เพราะตอนนี้ลุงพลป้าแตนของเรานะ มีกระแสที่แรงมากนะคะไม่ติดตามไม่ได้นะคะ สื่อใหญ่ๆยังติดตามแล้ว อย่างคุณนกช่องเล็กๆจะไม่ติดตามได้ยังไงคะ ทุกๆท่านที่ติดตามคุณนกนะคะ หรือ เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนนะคะ บางท่านอาจจะเข้ามารับชมรับฟัง ช่องของคุณนกนะคะ Kanlayapha Madam นะคะ ก็ได้ติดตามแล้วใช่ไหมคะว่าลุงพลป้าแตนของเราได้รับเกียรตินะคะ ได้รับเกียรติจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ ไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์นะคะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่ารายการคนดังนั่งเคลียร์เนี่ยเป็นรายการที่ รายการใหญ่และเป็นรายการที่โด่งดังเป็นที่รู้จักนะคะ การที่นำลุงพลป้าแตนไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เป็นโอกาสที่ดีและเป็นโอกาสที่เหมาะสมสำหรับลุงพลป้าแตนเลยนะคะ เพราะว่าลุงพลป้าแตนจะได้มีโอกาสนะคะ ได้พูดคุยในความในใจนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในภายในใจของลุงพล ได้ให้ลุงพลป้าแตนนะคะ ได้ออกมาพูดนะคะ ถึงความรู้สึกถึงความ เป็นความเป็นจริงนะคะ ว่าสิ่งที่ลุงพล ได้รับผลกระทบ ได้รับความกดดัน ลุงพลจะได้พูดออกมานะคะ และในวันนั้นนะคะ ลุงพลป้าแตน ก็ได้พูดออกมา อย่างโจ่งแจ้งนะคะ โปร่งใสนะคะ และเป็นการได้พูดที่ทำให้ ผู้คนหลายๆกลุ่มนะคะที่ มอง ลุงพลป้าป้าแตนไปในในในทางที่ลบนะคะ จะได้เข้าใจนะคะว่าลุงพลป้าแตนของเรานะคะ บริสุทธิ์นะคะ ไม่ได้เป็นผู้กระทำนะคะ ซึ่ง ในวันนั้นนะคะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะ ได้สอบถามลุงพลป้าแตนนะคะ หลายหัวข้อเลยนะคะ และลุงพลป้าแตนก็ตอบได้ อย่างสละสลวยนะคะ ตอบได้อย่างตรงไปตรงมานะคะ ต้องยอมรับว่าลุงพลป้าแตนของเรานิ่งมากนะคะ และในวันนั้นลุงพลป้าแตนของเรา ดูแล้วก็หน้าตา ผ่องใสนะคะ คือ ตามสายตาคุณนกนะคะ ในมุมมองของคุณนกนี่ วางตัวน่ารักนะคะ พูดจาได้ฉะฉานแล้วก็ตอบได้อย่างสละสลวยนะคะ นี่เป็นการดีนะคะ เพราะว่า รายการนี้นะคะ แล้วก็ ทำให้ลุงพลป้าแตนนะคะ ได้ ตอบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในในในใจสิ่งที่มันค้างคาใจเนาะให้มันหมดไปนะคะ อันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์จริงๆนะคะ ที่ เรียนเชิญลุงพลป้าแตนมาออกรายการเนาะ แล้วลุงพลป้าแตนได้มีสิทธิ์ได้พูดเนาะ จะได้ให้สังคมเขา ได้รับรู้และเข้าใจนะคะว่า ลุงพลป้าแตนนั้น เป็นผู้บริสุทธิ์นะคะในความคิดเห็นของคุณนกนะคะ และ ที่คุณนกจำไม่ผิดเนาะ หัวข้อที่ อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะได้ได้ได้ใช้คำถามเนาะนั่นก็คือ การ ก่อสร้างเนาะก่อสร้างปู่ปาริจิต ก่อสร้างปู่ปาริจิตว่า ได้งบมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งลุงพลป้าแตนก็ตอบ กระจ่างไปแล้วนะคะว่า ได้รับการบริจาคจาก บรรดา เอฟ ซี นะคะที่ มีความเชื่อมั่นในตัวลุงพลป้าแตนนะคะ ให้การบริจาคนะคะซึ่งเป็นงบประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งล้านเนาะหนึ่งล้านสามแสนที่ที่ลุงพลบอกเนาะลุงพลก็ตอบแล้วตอบไปแล้วป้าแตนก็บอกว่า เงินที่ได้มาก็เสียภาษีโดยถูกต้องมีการทำรายรับรายจ่ายทำบัญชีนะคะ แล้วเงินนี้ก็ ใช้จ่ายหมดไปกับการสร้างปู่ปาริจิตนะคะเป็นคำตอบที่ตรงและก็จริงนะคะ ซึ่งลุงพลป้าแตนก็ตอบไปตามตรงเลยนะคะ ซึ่งคุณนกฟังอยู่ก็เป็นการตอบคำถามที่ดีสุดๆก็ให้สังคมได้รับรู้ว่าเงินที่ได้มานะได้จากการบริจาคจริงแต่ว่า ก็ เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายนี่ก็โอเคนะ ทุกทุกท่านที่สงสัยแล้วว่าเออได้เงินได้มาโดยไม่โปร่งใสอะไรเงี้ยก็ตัดออกไปเลยนะคะขอให้ทุกท่านที่ยังติดใจสงสัยเมื่อมาฟังการคนดังนั่งเคลียร์ลุงพลป้าแตนก็ตอบประเด็นนี้ไปแล้วนะคะ ทุกๆทนทุกท่านที่สงสัยอยู่ก็คงหายสงสัยแล้วนะคะ ทุกประเด็น ตอบไปแล้วนะคะ แล้วก็ เรื่องที่สองนะคะ นั่นก็คือการการซื้อที่ดิน อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ได้ถามเนาะยิงคำถามถามไป ลุงพลก็ตอบออกมาแล้ว ตามที่ทุกท่านได้ฟังเนาะคุณนกก็จะขอเล่าสู่ทุกท่านก็ ทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า ลุงพลน่ะ แพ้คดีเรื่องบุกรุก ป่าสงวนใช่ไหมคะ แล้วก็ศาลมีคำสั่งให้ลุงพลป้าแตนต้องย้ายปู่ปาริจิต ออกจากพื้นที่ใช่ไหมคะไม่สามารถที่จะตั้งปู่ปาริจิตไว้ใน ที่ของป่าสงวนได้ใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนั้นทุกๆท่านก็ทราบใช่ไหมคะว่า ลุงพลป้าแตนเนาะไม่มีที่เนาะก็มีเท่าที่เห็นนะคะ เท่าเท่าเท่าที่เห็นที่ว่าที่ปลูกบ้านใช่ไหมคะแล้วก็ ที่ที่สร้างพญานาคแล้วก็ส่วนที่ที่ไร่ก็ เป็นที่ปลูกสวนยางใช่ไหมคะ ลุงพลป้าแตนไม่มีเนาะไม่มีที่ เอ่อมันแล้วก็เวลาที่ศาลสั่งออกมามีคำสั่งออกมาให้ย้ายนะก็ชั้นชิดนะใช่ไหมคะ ป้าแตนก็เลย บนบานศาลกล่าวเนาะอธิษฐานต่อไอ้ ปู่ปริจิตรให้ปู่ปริจิตรเนี่ย อืมให้ให้ได้ที่สำหรับปู่ปริจิตรที่จะไปตั้งตางานอยู่นะคะ ลุงป้าแตนก็ขอขอเนาะเออ แล้ว ปู่ปริจิตรก็ดลบันดาลให้ ป้าแตนเนาะลุงพลได้ป้าแตนได้ที่เนาะอืม แล้วก็ที่ที่ ที่ป้าแตนลุงพลได้ก็คือที่ที่จำปาดงใช่ไหมคะเป็นที่แปดไร่เนาะอืม ไร่ละแปดหมื่นอืม ตกลงก็เป็นเงินหกแสนหกแสนหกแสนสี่หมื่นกว่าที่ลุงพลป้าแตนเอ่อต้องซื้อที่นะคะจริงๆแล้วลุงพลป้าแตนก็ไม่ได้มี เงินมากมายตั้งใจจะซื้อแค่ไร่สองไร่เนาะแต่ตอนนี้เจ้าของที่เขา ไม่ยอมขายเนาะไร่สองไร่เขาจะขายยกแปลงเลยลุงพลป้าแตนก็เลยต้อง ตัดสินใจซื้อเพื่อจะนำปู่ปู่ปริจิตรนะคะไปไว้ที่จำปาดงใช่ไหมคะ แล้วก็ที่เนี่ยมันก็ตกแปลงหนึ่งก็เกือบตกยี่สิบไร่แต่ว่าก็มีอีกหุ้นส่วนหนึ่งเขาก็ซื้อไปก็คนละครึ่งกับลุงพลป้าแตน อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ถามว่าได้เงินนี้มาจากไหน เนาะ ป้าแตนก็ตอบออกไปแล้วว่าเงินนี้ก็ได้จากการเก็บสะสมจากการที่ลุงพลป้าแตนออกโชว์ตัวใช่ไหมคะเพราะช่วงนั้นลุงพลป้าแตนของเราก็เป็นเป็นที่มีชื่อเสียงโด่งดังใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ออกรายการออกรายการทีวีออกโชว์ตัวงานต่างๆแล้วก็เป็น พรีเซนเตอร์เนาะเป็น นางแบบนายแบบให้ให้กับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งแล้วก็ลุงพลก็ลุงพลป้าแตนก็เก็บเงินส่วนนี้นะคะเก็บสะสมสะสมไว้ แล้วก็เอาไปซื้อที่นะคะแต่ไม่ได้ไป ขอรับบริจาคจากใครนะคะลุงพลป้าแตนก็ตอบได้ ตอบได้อย่างฉะฉานนะคะตรงไปตรงมานะคะซึ่งเป็นคำตอบ เป็นคำถามเป็นคำตอบที่ ดีมากๆนะคะเพื่อให้ หลายๆกลุ่มนะคะ ที่เคลือบแคลงใจในตัวลุงพลป้าแตนนะคะว่าเอาเงินส่วนไหนมาซื้อที่นะคะ ลุงพลป้าแตนก็ตอบชัดเลยนะคะอันนี้เป็นผลดีมากๆเลยนะคะที่ลุงพลป้าแตนออกรายการคนดังนั่งเคลียร์นะคะ โอ้ยคุณนกนี่ดีใจสุดๆเลยเพราะว่า มันทำให้ ความ อึดอัด ความอัดอั้นตันใจของลุงพลป้าแตนนะคะได้ เผยออกมาได้ตอบ ได้ตอบคำถามของอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ ดีมากๆเลยนะคะเพื่อให้สังคมได้รับรู้นะบางบาง บางคมสังคม สังคมบางส่วนก็เข้าใจ บางสังคมก็ไม่เข้าใจนะคะคุณนกหมายถึงว่า บุคคลบางกลุ่มก็เข้าใจบุคคลบุคคลบางกลุ่มก็ไม่เข้าใจเคลือบแคลงใจใช่ไหมคะว่า ลุงพลป้าแตนได้เงินส่วนไหนเอามาซื้อที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปรับบริจาคอะไรหรือเปล่าลุงพลป้าแตนก็ตอบชัดแล้วใช่ไหมคะว่า ไม่ได้ออกไม่ได้บริจาคไม่ได้รับบริจาค เงินสะสมนั่นก็คือการโชว์ตัวการ โชว์ตัวการเป็น นายแบบนางแบบให้ผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็ ออกสื่อต่างๆตามช่องต่างๆที่ เชิญตัวไปใช่ไหมคะออกรายการ ลุงพลก็ ป้าแตนก็ตอบชัดเจนเลยนะคะโอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคุณนกก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะที่ยังเคลือบแคลงเคลือบแคลงใจนะคะยังมีที่สงสัยในตัวลุงพลนะคะขอให้ ตัดประเด็นนี้ออกไปเลยนะคะเพราะลุงพลป้าแตนได้ตอบชัดเจนแล้วใช่ไหมคะอืม นะคะ อ๋อแล้วก็มีเรื่องอะไรอีก <laughs> ค่ะคุณนกขอเสริมอีกนิดนะคะ เงินที่ลุงพลป้าแตน นำไปซื้อที่ดินนะคะเป็นเงินจากการที่ ลุงพลป้าแตนได้เปิดบริษัทมนโอมใช่ไหมคะได้มีขายตัวผลิต ผลิตภัณฑ์มีสินค้าหลายตัวที่ลุงพลป้าแตน ได้ได้ทำการขายใช่ไหมคะ ลุงพลก็ได้เงินจากส่วนนี้แล้วค่ะจากกำไรส่วนนี้แล้วค่ะก็สะสมสะสมนะคะแล้วก็เอามาซื้อที่ดินนะคุณนกขอเสริมนะ เพราะลุงพลได้ลุงพลป้าแตนได้รายได้จากส่วนนี้มานะคะ อันนี้ก็ทุกๆท่านนะคะที่ฟังคลิปคุณนกอยู่นะคะที่ยังสงสัยเคลือบแคลงตัวเคลือบแคลงใจในตัวลุงพลป้าแตนนะคะขอให้ตัดประเด็นนี้ออกไปได้เลยนะคะเพราะว่าลุงพลป้าแตนได้ตอบชัดเจนเลยนะคะว่า เงินที่ได้มานั้นไม่ได้มาจากการรับบริจาคหรือไปหลอกลวง บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะลุงพลได้มาโดยการออกโชว์ตัวไปในงานต่างๆออก ออกรายการทีวีที่ เชิญตัวไปออกทีวีใช่ไหมคะแล้วก็ได้จาก กำไรจากการขายผลิตภัณฑ์ที่บริษัทมนโอมได้ทำอยู่นะคะอืมอันนี้ก็เป็นที่ กระจ่างกันแล้วใช่ไหมคะ <laughs> ค่ะและอีกรายการหนึ่งนะคะที่ลุงพลป้าแตนเนาะได้ได้ไปออกเปิดปากกับ คุณภาคภูมิ ทุกท่านก็ติดตามเลยใช่ไหมคะอืมซึ่งลุงพลป้าแตนก็ได้ตอบ กระจ่างชัดแล้วนะคะ ซึ่งคุณภาคภูมิเนาะ รายการ เปิดปากกับภาคภูมิ คุณภาคภูมิก็ได้ยิงคำถามเนาะถาม ลุงพลเกี่ยวกับการปักธูปกลับหัวเนาะลุงพลก็ได้ อธิบายหมดแล้วนะคะ ทุกท่านที่ติดตามนะคะได้และได้ติดตาม ลุงพลป้าแตนออกรายการเปิดปากกับภาคภูมินะคะก็ทราบแล้วนะคะว่าลุงพล ปัก ปักธูปกลับหัวเหตุผลนั่นก็คือ ลุงพลก็ได้เล่าแล้วเนาะแต่ไอสื่อบางสื่อก็ไม่ได้ไปจับ ไปจับภาพแค่ตอนที่ลุงพลเอาธูปกลับหัวเท่านั้นค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ คุณภาคภูมิได้ยิงคำถามเนาะ ซึ่งคุณเกี่ยวกับช่องยูทูบเบอร์นะที่ติดตามลุงพลป้าแตนนะ ว่า มาติดตามลุงพลป้าแตนมาเกาะกระแสอะไรทำนองอย่างนี้ค่ะคุณนทีก็ตอบแล้วว่า เราบรรดายูทูบเบอร์นะคะที่มารายล้อมลุงพลอ่ะ ส่วนมากมาแล้ว ส่วนมากเขาก็ มาเหมือนกับว่า มาอยู่กับลุงพลแล้วบางคนนี่ ทำช่อง YouTube มา เกาะติดชีวิตของลุงพลนี่ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นก็คือมีที่มีทางมีบ้านมีรถอะไรอย่างนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่มาอยู่รายล้อมลุงพลนี่ไม่ใช่มาเพื่อ จะมาเพื่อสร้างรายได้อย่างเดียวก็มาดูพฤติกรรมของลุงพลป้าแตนด้วยว่าเออ จากเหตุการณ์ต่างๆที่ เกิดขึ้นนะคะว่าลุงพลน่ะมีพฤติกรรมอย่างนั้นหรือเปล่าซึ่งคุณณัฐีก็ตอบอย่างฉะเฉนว่าอย่าง ฉะฉานว่า พฤติกรรมของลุงพลป้าแตนไม่ได้เป็นอย่างที่กลุ่มบางกลุ่มเข้าใจนะคะจริงๆแล้ว ลุงพลป้าแตนนะเป็นคนดีนะคะถ้า เหล่าบรรดายูทูบเบอร์ถ้าเขาเห็นพฤติกรรมที่การแสดงออกของลุงพล ไปในสิ่งที่ ไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้ค่ะ บรรดาเหล่ายูทูบเบอร์คงจะไม่รายล้อมลุงพลนะคะซึ่งทุกท่านก็เห็นแล้วใช่ไหมคะบรรดาเหล่ายูทูบเบอร์นะคะอยู่เคียงข้างลุงพลตลอดเพราะเขาเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของลุงพลและเขาเชื่อมั่นว่าลุงพลไม่ได้เป็นคนทำน้องผลไม้นะคะนี่คือคุณนทีก็ ตอบออกมาแล้วนะคะว่า มีคนบางกลุ่มที่มองยูทูบเบอร์ไปในทางแง่แง่ลบนะคะ คุณนทีก็ตอบว่าคุณนทีไม่ซีเรียสนั่นคือคำตอบที่โอ้ถูกใจคุณนกมากๆเลยนะคะเป็นคำตอบที่ดีมากๆเลยนะคะคุณนทีอืม เนาะ คุณนทีบอกว่าคุณนทีไม่ซีเรียส เหล่ายูทูบเบอร์ไม่ซีเรียสและเหล่ายูทูบเบอร์พร้อมที่จะเคียงข้างลุงพลอย่างนี้ตลอดไปนะคะเพราะว่าเหล่ายูทูบเบอร์เชื่อมั่นในตัวลุงพลป้าแตนว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำน้องลุงพลป้าแตนเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะพร้อมที่จะยืนเคียงข้าง อยู่ เป็นเกาะคุ้มกันให้ลุงพล <laughs> ตลอดไปอันนี้เกาะคุ้มกันนี่คุณนกพูดเองนะคะ ค่ะเนาะก็ทุกๆท่านที่ติดตามลุงพลป้าแตนอยู่ ก็ได้ทราบแล้วว่าลุงพลป้าแตนได้ไปออกรายการทีวีนะคะช่องใหญ่ๆนะคะ ออกรายการ ช่องใหญ่ๆและรายการดังๆนะคะเป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศนะคะการที่ลุงพลป้าแตนได้ออก รายการทีวีนี่เท่ากับลุงพลป้าแตนได้ พูดความจริงนะคะพูดทุกสิ่งทุกอย่างที่เก็บงำไว้ในใจนะคะ ได้เปิดเผยสู่สาธารณชนให้กับทุกๆท่านนะคะที่บางกลุ่มนะคะที่ยังเคลือบแคลงใจนะคะยังมีข้อสงสัยในตัวลุงพลป้าแตนนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างปู่ปริจิตร การ รับบริจาค แล้วก็ การ ปักธูปกลับหัวแล้วก็การที่ยูทูบเบอร์ได้มาเกาะกลุ่มเกาะ ลายล้อมลุงพลลุงพลก็ตอบอย่างชัดแจ้งแล้วนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่ยังเคลือบแคลง เคลือบแคลงใจสงสัยในตัวลุงพลป้าแตน ก็ขอให้ เข้าใจแล้วนะคะ ก็ขอให้หายสงสัยนะคะเพราะลุงพลป้าแตนได้ตอบกระจ่างไปแล้วนะคะกับรายการคนดังนั่งเคลียร์แล้วก็ รายการเปิดปากกับ ภาคภูมินะคะ <laughs> นะคะส่วน ตัวคุณนกเองแล้วก็ เหล่าบรรดา เอฟ ซี นะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะที่ติดตามลุงพลป้าแตนอยู่นะคะเราก็เชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ใจของลุงพลป้าแตนนะคะ ว่า บุคคลทั้งสองทั้งสองเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะเพราะเรา เพราะเราเราท่านๆนะคะได้ติดตาม ลุงพลป้าแตนมาตั้งแต่ต้นนะคะตั้งแต่เริ่มเกิดคดีนะคะวันแรกๆนะคะ เราติดตามมาจนสามปีแล้วนะคะอืม และเราก็พร้อมที่จะติดตามกันต่อไปนะคะ และเราก็พร้อมที่จะ ติดตามลุงพลเนาะติดตามกระแสของลุงพลต่อไปนะคะว่า คดีนี้ลุงพลป้าแตนจะต้องได้รับความยุติธรรมนะคะ ลุงพลป้าแตนจะต้องเป็น จะจะต้องไม่ตกเป็นผู้ต้องหานะคะ จะต้องไม่ตกเป็นผู้สงสัยนะคะ ก็เรารอเนาะเดือนธันวาวันที่ยี่สิบเดือนธันวาคมนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ จะ เปิดเผยออกมานะคะ เราเราท่านท่านนะคะบรรดา เอฟ ซี รวมทั้งทางคุณนกนะคะและผู้ผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายท่านนะคะที่เขาเฝ้ามองอยู่นะคะก็ก็รอความยุติธรรมคืนความยุติธรรมให้กับลุงพลป้าแตนอยู่นะคะว่าลุงพลป้าแตน เอ่อ เป็นผู้บริสุทธิ์นะคะ ซึ่งลุงพลป้าแตนก็ พูดออกมาแล้วนะคะในรายการ คนดังนั่งเคลียร์ว่า พ่อแม่ของน้องนะคะ เกิดความสูญเสียก็เสียใจอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าลุงพลป้าแตนนั่น เป็นมีศักดิ์เป็นลุงเป็นป้านะคะก็เสียใจไม่น้อยไปกว่ากันนะคะแต่การที่ลุงพลป้าแตนไม่ได้กระทำนะคะไม่ได้เป็นผู้กระทำให้น้องเกิดการสูญเสียชีวิต แต่ เมื่อไม่ได้ทำ แต่ทางฝั่งนู้นจะมาให้ลุงพลป้าแตนเป็นผู้รับรับผิดชอบ ต่อการสูญเสียของน้องนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะลุงพลป้าแตน ไม่ได้เป็นผู้กระทำให้น้องสูญเสียชีวิตชีวิต ทำไมลุงพลป้าแตนจะต้องมายอมรับในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ทำนี่คือคำพูดของป้าแตนนะคะซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะเราไม่ได้เป็นผู้กระทำนะคะเราไม่ได้ทำผิด ทำไมเราจะต้อง มารับในผลในผลกระทำที่เกิดขึ้นที่เราไม่ได้เป็นผู้กระทำอันนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะเป็นคำพูดที่ ป้าแตนพูดพูดได้ ดีและถูกต้องมากที่สุดนะคะ ถ้าอย่างเป็นเราๆนะคะอย่างเป็นบรรดา เอฟ ซี อย่างเป็นคุณนกอย่างนี้ค่ะ ถ้าเรา เป็นผู้ เป็นผู้ที่ถูกต้องสงสัยใช่ไหมคะถูก มีผู้สงสัยในตัวเราว่าเราเป็นผู้กระทำแต่เรารับรู้อยู่ว่าเราไม่ได้เป็นผู้กระทำในเมื่อเราไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด ทำไมเราจะต้อง ยอมรับในผลที่ว่าเราไม่ได้กระทำ ใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่ ถูกต้องใช่ไหมคะ ซึ่ง คุณนกเองแล้วก็บรรดา เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนนะคะ ก็ ย่อมไม่ยอมอยู่แล้วนะคะในเมื่อเราไม่ได้เป็นผู้กระทำแต่จะให้เรามาเป็น มายอมรับผิดในสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งๆทที่เราไม่ผิด มันย่อมเป็นไปไม่ได้นะคะ ฉะนั้นลุงพลป้าแตนก็ต้องต่อสู้นะคะ ต่อสู้ให้ถึงที่สุดนะคะแล้ววันที่ยี่สิบธันวาคมนะคะเรามาฟังผลด้วยกันนะคะคุณนก ยอมรับเลยนะคะว่า ติดตามคดีนี้ มาเนิ่นนานนะคะและคุณนก ก็ยอมรับว่าจะติดตามต่อไปนะคะแล้วก็ขอให้ลุงพลนะคะป้าแตนนะคะ ผ่านพ้นอุปสรรค สิ่งที่ไม่ดีนะคะขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะคุณนกและบรรดา เอฟ ซี นะคะ ของลุงพลป้าแตนนะคะ พร้อมที่จะเป็นกำลังใจนะคะจะยืนเคียงข้างลุงพลต่อไปนะคะ เพราะเราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ในความ ในความบริสุทธิ์ของลุงพลป้าแตนและเราเชื่อมั่นในความยุติธรรมของ กฎหมายบ้านเมืองนะคะเราเชื่อมั่นใน ในศาลนะคะว่ามีความยุติธรรมว่าจะคืนความยุติธรรมให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ เพราะลุงพลป้าแตน ไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดนะคะลุงพลป้าแตนเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะนี่คือ ความรู้สึกของคุณนกนะคะแล้วก็ความรู้สึกของบรรดา เอฟ ซี นะคะจากทั้งในประเทศและนอกประเทศนะคะที่ติดตามคดีของลุงพลป้าแตนอยู่นะคะ พวกเราเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของลุงพล และ เราพวกเราขอให้ลุงพลป้าแตนผ่านพ้น อุปสรรค ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วเรามารอฟังผล กันในวันที่ยี่สิบธันวาคมนี้นะคะ คุณนกก็ได้ทำคลิปเนาะเล่าสู่กันฟังคลิป ที่ลุงพลได้ไปออกรายการคนดังนั่งเคลียร์นะคะคุณนกก็รู้สึกว่าจะเจ็บ ตา ข้างซ้ายนะคะมีการระคายเคืองคือ มันจะรอรอให้หายไม่ได้ค่ะก็เลยต้องมาทำคลิปก่อนเพราะไม่ต้องการให้ คลิปมันขาดคลิป ของคุณนกขาดหายไปใช่ไหมคะ ก็ต้องการให้มีคลิปต่อเนื่องไปให้ ผู้ที่ติดตามคุณนกอยู่ได้รับได้รับรับชมรับฟังกันตลอดเวลานะคะ ตอนนี้ถึงถึงจะมีอาการเจ็บนิดหน่อยนะคะ สังเกตใช่ไหมคะว่าตาของคุณนกจะเป็น สีแดงนิดๆเจ็บนิดหน่อยแต่คุณนกก็ทำคลิปนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกนะคะ รับชมรับฟังจนจบคลิปคลิปนี้นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ